สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้เดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นครสวรรค์แล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็ กลับกับโซนิกนะครับ อ่า ตอนนี้ นะครับ เหลือกี่กิโลนะครับ นี่ครับ กำแพงเพชรร้อยยี่สิบนะครับ ตากร้อยแปดสิบพิษณุโลกร้อยสี่สิบหก แล้วก็พิจิตรร้อยสิบหกกิโลนะครับ อ่ะเราก็เดินทางกันต่อไปนะทุกคนเนาะ ก็เมื่อเช้าหนาวมาก เมื่อคืนหนาวกว่านี้อีก นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อไปนะครับผม เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี้ที่จังหวัดอยุธยานะครับ หาดน้ำต้นข้าวนะครับ โอเคครับผม